นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยบุกไปตรวจค้นไร่กัญชา เขาบอกว่าไร่นี้เนี่ยมีมูลค่าประมาณสักหนึ่งร้อยล้านหนึ่งร้อยล้านบาทนะ ไปยึดยาเสพติดไปยึดอาวุธได้หลายอย่าง นะครับเอาดูภาพนี้นะครับเมื่อวานนี้ นี่นะครับเป็นภาพที่ตำรวจภาคห้าได้นำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษพร้อมกับหมายศาลบุกจู่โจมเข้าไปตรวจค้นฟาร์มปลูกกัญชาขนาดใหญ่ในพื้นที่บ้านสหกรณ์อำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นสถานที่เขาบอกว่ามีมูลค่าการลงทุนมากกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท จากการเข้าตรวจค้นพบคนดูแล ซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะครับหลายคนนะกำลังมั่วสุมในเสพยาเสพติดอยู่แล้วก็ไปพบเคตาเมนเนี่ยสิบสองกรัมเศษๆไปพบไอซ์เนี่ยสามกรัมและก็ปืนพกสั้นปืนยาวเก้ากระบอกนะนับรวมกันได้เก้ากระบอกและก็กระสุนเอกจำนวนหนึ่งประมาณสัก หนึ่งพัน กว่านัดว่าอย่างนั้น จากนั้นเจ้าหน้าที่ครับได้ควบคุมตัวนายพานุซึ่งรับว่าเป็นคนดูแลสถานที่แห่งนี้พร้อมกับของกลางไปดำเนินคดีที่โรงพักแม่ออน และก็อยู่ระหว่างการขยายผลนะฮะไปถึงกลุ่มชาวต่างชาติที่มาพักและก็มามั่วสุมเสพยานะครับขณะที่เขาไปจับกลุ่มเนี่ยดูปืนสิครับปืนเนี่ยทั้งหมดที่เก้ากระบอกนะนอกจากนี้ยังพบว่าบางรายเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเนี่ยกลับไปที่พักในตัวเมืองเชียงใหม่แล้วเอออยากจะเสพให้มารวมตัวกันตรงนี้เสพเสร็จเนี่ยกลับตัวเมืองเชียงใหม่สถานที่ดังกล่าวยังใช้เป็นศูนย์ประสานงานของพรรคการเมืองดังนะ พรรคการเมืองดังในจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยเออนี่พรรคการเมืองไหนนักข่าวรู้แล้วแต่ว่ายังพูดไม่ได้ว่าอย่างนั้นเขากำลังตรวจสอบอยู่ พลตำรวจตรีวีรชนบุญทวีรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าบอกว่า ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่าบริเวณฟาร์มดังกล่าวมีการซ้อมยิงปืนนี่บ่อยครั้งมีการยิงปืนบ่อยครั้งจะซ้อมหรือเปล่าไม่ทราบนะครับทำให้ชาวบ้านเกิดความหวาดกลัว แล้วก็เลยมีการไปแจ้งและก็นำกำลังเข้ามาตรวจค้นซึ่งพบของกลางก็เป็นปืนยึดได้จำนวนหลายกระบอก ปืนที่ยึดได้ต้องเอาไปตรวจสอบว่าเป็นของผู้ใดครอบครองซึ่งทางผู้ต้องหาอ้างว่ามีคนนำมาขายให้โดยผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าไม่เคยมีการครอบครองหรือซื้อปืนมาก่อนว่าอย่างนั้นขณะเดียวกันทางตำรวจก็ได้สั่งการให้ขยายผลนะฮะกรณีของยาเสพติดที่เจอเนี่ยเอามาจากที่ไหนจุดใดรวมทั้งฟาร์มกัญชามีการขออนุญาตปลูกถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ส่วนชาวต่างชาติที่พบในฟาร์มเนี่ยผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นลูกค้าที่มาขอติดต่อซื้อกัญชาส่งออก นอกจากนี้นะครับยังสั่งสั่งขยายผลต่อเลยที่มาของยาเสพติดแล้วก็อาวุธที่ถูกตรวจยึดได้ด้วย
ค่ะ
ดูกระสุนนะครับกระสุนเนี่ยนะฮะดูปืนสิครับเนี่ยมายังไงนี่คือประเทศไทยนะครับ
อื้อฮือ